รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ปรับแบบนะครับ ปรับแบบก็ ทำให้การหลวงนะครับ แม่กาหลวงพะเยา รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ก็เก็บ ไปทำคลิปนะครับ เพื่อ ลง ไว้ เป็นความทรงจำ ว่าเรามา เบิก รถไฟสายเชียงราย ก็ทำคลิปไปด้วยนะครับทำคลิป ลงคลิปบ้างอะไรบ้างเผื่อมันจะ ได้ตังค์ จากการทำงานแล้วก็ เอาไปลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน ปี 71 นะครับรถไฟ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ แล้วก็มา เช็คอย่างนี้ทุกที่ที่เขาโทรมาแล้วก็ให้เราไปเช็ค เราอยู่แผนกเช็คผู้รับเหมาอีกทีครับ สวัสดีครับ